ในคลิปนี้เฟซจะพาทุกคนไปจัดโต๊ะคอมโทนสีขาว mood clean clean minimal ด้วยไอเทมราคาหลักร้อยเท่านั้น แถมยังมี trick มาแนะนำอีกด้วย กดไลค์กดติดตามแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye ตัวต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากที่เฟซอยากได้หน้าจอสีขาวก็เลยไปกดสั่งมาจากเมอร์คิวล่านะคะ เลยคิดว่าไหนๆก็ขาวขนาดนี้แล้วเนี่ยก็พาทุกคนมาจัดโต๊ะคอมง่ายๆด้วยไอเทมหลักร้อยสีขาวเข้ากับโต๊ะคอมแน่นอน ใครสนใจอันไหนเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปรวมไปถึงว่า gaming gear ที่เอามาจัดในโต๊ะนี้ด้วย บอกเลยว่าคุมธีมขาวสุดๆครับพี่ชาย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ไอเทมแรกอยากแนะนำให้กับเพื่อนๆเลยแบบขาดไม่ได้จริงๆเลยนะนั่นก็คือโคมไฟจากอิเกียนี่เอง น้องเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าไทยมาเลยค่ะ ชื่อทูกาบู เห็นหน้าตาดูดีแบบนี้ราคาแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า เอง แล้วก็ได้วัสดุอย่างดีเลยนะ เป็นวัสดุแก้ว ถ้าปิดไฟมันก็จะให้สีขาวขุ่น หลอดไฟเนี่ยเฟซก็ซื้อมาจากอิเกียเหมือนกันค่ะรองรับหลอด อี สิบสี่ ถ้าถามว่าไม่มีโคมไฟมันจะเป็นยังไงเฟซว่าโต๊ะมันจะดูจืดๆอ่ะแต่พอเปิดไฟปุ๊บโอ้ยโต๊ะมันดูมีสีสันชีวิตชีวาขึ้นมาทันที แถมยังทำให้หน้าโต๊ะคอมของเราดูไม่มืดๆทื่อๆเกินไปด้วย หากใครสนใจนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่อิเกียได้แล้ว หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ไอเทมต่อมาเป็นอะไรที่แบบง่ายๆ แต่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนั่นก็คือกรอบรูปและโปสเตอร์ มันดูเป็นไอเทมที่ไม่สำคัญอะไรเลยนะ แต่ลองไปสังเกตทุกๆที่ที่มันสวยๆเนี่ยก็มักจะมีกรอบรูปประดับอยู่ แต่ตรงนี้เฟซก็ขอแนะนำให้เลือกรูปแล้วก็กรอบให้เข้ากับโต๊ะสักหน่อยนะคะ อย่างเฟซเลือกเซตนี้มาราคาไม่เกิน สามร้อยเองทุกคนกรอบอีเกียก็ร้อยนิดๆโป๊สหาซื้อได้ที่ร้านแบบ I found something good หรือว่าสั่งใน Shopee ก็ได้ นอกจากประโยชน์ของความสวยงามแล้วเรายังสามารถเอามาบังสายไฟรกๆแบบนี้ได้ด้วย ยังไงเพื่อนๆก็ลองเก็บไอเดียกรอบรูปและโปสเตอร์ไปประดับโต๊ะคอมดูนะ มาที่ไอเทมที่ สาม นั่นก็คือที่ชาร์จแบต Apple Watch แต่ตัวนี้แปลงร่างเป็นคอมจิ๋วซึ่งน้องก็จะหน้าตาคล้ายๆกับเครื่อง Mac สมัยก่อนมากๆเพื่อว่าใครที่มี Apple Watch อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาเป็นอีกหนึ่งไอเทมแต่งโต๊ะคอมได้เลย แนะนำจริงๆอันนี้ โดย Apple Watch Stand นี้เป็นของแบรนด์ Elago รุ่น วี สาม ราคาที่เฟซลองไป search มาค่ะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หากใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ไปตามกันได้เลยทุกคน ไอเทมรองสุดท้ายในคลิปนี้เอาใจสายพกเมาส์ gaming หลายๆตัว นั่นก็คือที่วางเมาส์ใสนั่นเอง ที่มันใสได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าเป็นวัสดุอะคริลิก ส่วนตัวเนี่ยใช้วางเมาส์แล้วสวยมากทุกคน จะเป็นเมาส์ขนาดเล็กเมาส์ขนาดใหญ่ก็สามารถวางได้หมด ด้วยความสีใสของน้องก็พอที่จะกลืนไปกับโต๊ะสีขาวทำให้เมาส์เรามันดูเหมือนลอยๆอยู่ เฟซว่าใครที่มีเมาส์หลายๆอันนะแล้ววางเรียงกัน สามสี่ ตัว คงเหมือนพิพิธภัณฑ์เมาส์อะไรประมาณนี้แถมยังทำให้โต๊ะของเรามันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วย หากใครสนใจที่วางเมาส์นะคะ น้องราคาอันละ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเก้า บาท จริงๆเขาจะมีสีดำใสให้เลือกด้วยนะ ยังไงก็ลองไปอุดหนุนกันได้พิกัดใต้คลิปค่ะ มาถึงไอเทมสุดท้ายยอดฮิตแล้วก็โคตรจะ recommend ให้กับทุกคนเลย นั่นก็คือสกัวดิสจากอิเกียนั่นเอง ไอ้เจ้าสกัวดิสเนี่ยน้องจะเป็นแค่แผ่นรูๆนะคะ แต่พวกตะขอหรือ accessory อย่างอื่นเนี่ยเราต้องไปซื้อเพิ่มเอาเอง แต่ของแต่งน้องก็ราคาหลักร้อยนิดๆนะทุกคนมีตั้งแต่ แปดสิบ บาทร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนแผ่นสกัวดิสค่ะมันก็มีหลายไซส์ให้คุณเลือก โดยราคาเริ่มต้นมันอยู่เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเอง ในคลิปนี้นะคะเฟซเอามายึดติดไว้เป็นขนาด สามสิบหกคูณห้าสิบหก เซนติเมตร สามารถเอามาวางคีย์บอร์ดก็ได้ วางหูฟังก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ไอเดียการจัดการของเราเลย ส่วนใครที่ไม่มีพื้นที่ไว้ติดผนังหรือว่าไม่อยากเจาะผนังนะคะ เราก็สามารถเอามาติดโต๊ะทำงานของเราก็ได้นะ ทางอิเกียเขามีจำหน่ายเพิ่ม เป็นแผ่นสกัวดิสที่ต้องมีติดบ้านจริงๆค่ะ ไม่ได้แนะนำแค่การจัดโต๊ะคอมอย่างเดียวนะ มันสามารถเอาไป adapt ใช้วางของจัดการนู่นนี่นั่นอย่างอื่นก็ได้ ต่างประเทศเนี่ยเขาฮิตกันมากๆ ลองไป search หาไอเดียกันได้เลย หากใครสนใจค่ะ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ อิเกีย หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ ใน Shopee ก็มีขายเหมือนกัน เดี๋ยวเฟซแปะพิกัดไปให้ใต้คลิปเหมือนเดิม และนี่ก็จะเป็นการจัดโต๊ะคอมสีขาวของเฟซนะคะ อาจจะมาแบบคลิปสั้นๆ ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะน้องก็คือมินิมอลมินิใจสุดๆ ไม่มีอะไรเลย ใครชอบอะไรเป็นพิเศษในคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกเฟซกันหน่อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับเซตสีขาวแบบนี้ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันไม่ได้จัดโต๊ะคอมนานเลย ในอนาคตจะมีคอนเทนต์แบบนี้มามากขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย